นำที่ดินไปประกันหนี้กู้ยืมเงินแต่ถูกเจ้าหนี้บังคับให้ทำสัญญาซื้อขายบ้างขายฝากบ้างแถมยังบอกส่งมอบที่ดินอ้างแย่งการครอบครองปรปักษ์บอกให้ต้องฟ้องยังไงถึงจะได้ที่ดินคืน ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะพ่อแม่เราเวลาเดือดร้อนก็มีการนำที่ดินไปกู้ยืมเงินการกู้ยืมเงินเจ้าหนี้ก็โอ้โหเจ้าเล่ห์เพทุบายมีการบังคับให้ทำสัญญาซื้อขายเลยบ้างทำขายฝากบ้างนะทีนี้พอหลังจากที่มีการทำสัญญาไปแล้วเจ้าหนี้ยังมีการเข้าไปทำกินในที่ดินนะพอลูกหลานมาตรวจเจอบอกพ่อแม่ที่หายไปไหนแม่พ่อเลยบอกว่ามีการเอาไปทำสัญญาประกันเงินกู้ แต่ทีนี้พอไปทวงถามเจ้าหนี้บอกขายให้อัวละมีการขายฝากหลุดเรียบร้อยแล้วลูกหลานบอกทำยังไงสามารถฟ้องเพิกถอนสัญญาได้ไหมและกรณีมีการเข้าไปในที่ดินเราเราจะฟ้องขับไล่ได้ไหมเขาจะอ้างแย่งการครอบครองปรปักษ์ได้ไหมต้องเริ่มฟ้องยังไงพี่อานนท์ก็มีการสอบถามเข้ามานะฮะ เบื้องต้นการที่เราอยากที่จะฟ้องเพื่อเอาคืนที่ดินเราเราก็ต้องดูพยานหลักฐานก่อนนะฮะเราต้องไปตรวจสอบนะครับเบื้องต้นว่าเขาทำสัญญาประเภทไหนกับพ่อแม่เรา นะเป็นสัญญาซื้อขายหรือสัญญาขายฝากเพื่อที่จะไปให้ถูกช่องนอกจากนี้มันต้องมาตรวจสอบหลักฐานก่อนนะว่าคุณเคยมีการพูดคุยกันไหมในแชทในไลน์คุณมีการส่งดอกเบี้ยไหมมี statement ไหมส่งดอกเท่าไหร่ส่งเงินกู้เท่าไหร่มันต้องรวบรวมพยานหลักฐาน ทีนี้พอบอกให้เข้าเขาละหลักฐานพอมีบ้างสัญญาพอรู้แล้วว่าเรื่องไหนเราก็ต้องมาจับกันด้วยหลักกฎหมาย โดยปกติการกู้ยืมเงินนะกฎหมายกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหกห้าสาม การกู้ยืมเงินเกินกว่า สองพัน บาทจะต้องทำเป็นหนังสือและลงลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญนะจึงจะสามารถใช้สิทธิ์ฟ้องร้องได้ นั่นก็คือการทำสัญญากู้ยืมเงินต้องเป็นหลักฐานเป็นหนังสือนะแต่ทีนี้นายทุนเขาไม่ได้ทำกู้ยืมเหมือนในกฎหมายกำหนดนี่สิเขาฟาดมาบอกให้ซื้อขาย จำนองขายฝากเหล่านี้มันก็เลยจะกลายเป็นว่าที่ดินที่เราไปทำสัญญากับเขากลายเป็นทำสัญญาขายให้เขาเรียบร้อยทำสัญญาขายฝากไปเรียบร้อยหรือทำเป็นสัญญายกให้ไปเรียบร้อยหรือแม้กระทั่งทำสัญญากู้ยืมเงินแต่ดันมีการเซ็นโอนลอยไว้ให้ ตรงนี้นะฮะภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเป็นการทำนิติกรรมซ้อนนิติกรรมหรือเรียกว่านิติกรรมอำพรางนั่นเองนะกฎหมายกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าห้า การแสดงเจตนาลวงโดยสมรู้กับคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งท่านว่าเป็นโมฆะแต่การนี้ท่านไม่ให้อ่าไม่กระทบถึงบุคคลซึ่งสุจริตและต้องเสียหายจากการนั้น ทีนี้วรรคสองก็ยังมีการเขียนไว้อีกว่าถ้าการแสดงเจตนาลวงทำขึ้นเพื่ออำพรางนิติกรรมอื่นท่านให้ บังคับด้วยบทบัญญัติอันเกี่ยวด้วยนิติกรรมที่ผูกอำพรางนั้น นั่นหมายถึงกฎหมายกำหนดว่าถ้าคุณมีการทำนิติกรรมปกปิดเพื่อหลอกทำอีกนิติกรรมหนึ่งเช่นทำสัญญากู้ยืมเงินแต่ไปจดว่าเป็นการซื้อขายจดว่าเป็นการขายฝากเพื่อปกปิดการกู้ยืมเงินที่แท้จริง ภาษากฎหมายว่านิติกรรมที่คุณสมรู้ร่วมกันหลอกตรงนี้ตกเป็นโมฆะทันทีต้องมาบังคับนิติกรรมเรื่องการกู้ยืมเงิน นะกรณีไปทำสัญญาซื้อขายบ้างแต่ความจริงมีการส่งดอกส่งต้นส่งเบี้ยมีการพูดคุยกันตลอดว่าฉันจ่ายเงินกู้ครบแล้วนะฉันจ่ายดอกเบี้ยครบนะเมื่อไหร่จะโอนให้ฉันเกิดหลักฐานขึ้นมาทันทีแสดงว่าการที่คนทำสัญญาซื้อขายไปมันปกปิดเรื่องการกู้ยืมเงิน กฎหมายสามารถฟ้องทำลายได้เลยตามมาตราหนึ่งห้าห้านะครับวรรคสอง หรือแม้กระทั่งว่าเป็นการทำสัญญาขายฝากนะมันคล้ายๆกันนะเนียนๆทำสัญญาขายฝากแต่ความจริงมีการส่งกู้ส่งดอกผ่อนชำระไม่มีเจตนาที่จะยกที่ดินให้เป็นการขายฝากตรงนี้ถ้ามีพยานหลักฐานพยานบุคคลพยานเอกสารพยานการพูดคุยหลักฐานการชำระเงินหรือแม้กระทั่งการถือครองที่โดยที่ไม่มีการเข้าไปทำประโยชน์อะไรเลยหรือกรณีนายทุนคนนี้ไม่เคยมีการซื้อขายที่ดินแต่เป็นเจ้าหนี้เงินกู้เจ้าแม่เงินกู้เหล่านี้เราฟ้องทำลายนิติกรรมไปเลยบอกว่านิติกรรมการซื้อขายนิติกรรมการขายฝากเป็นโมฆะ แม้จะขาดจะหลุดไปแล้วก็ช่างนะสามารถยกเรื่องนิติกรรมอำพรางขึ้นมาต่อสู้เพื่อฟ้องให้เป็นโมฆะตามนิติกรรมรวมตามมาตราหนึ่งห้าห้านะตรงนี้ศาลจะสั่งเพิกถอนนิติกรรมการซื้อขายกลับมาเป็นของเราได้ทันทีเพิกถอนสัญญาขายฝากกลับมาเป็นเรื่องการกู้ยืมเงินทันที นอกจากนี้เมื่อศาลมีการทำลายแล้วฮะเรื่องการกู้ยืมเงินเราก็ยังต้องจ่ายเงินเพราะมาตราห้าอ่าหกห้าสามบอกว่าการกู้ยืมเงินต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้ สัญญาซื้อขายสัญญาขายฝากคุณก็ลงชื่ออยู่นะแต่เป็นเพียงนิติกรรมที่ผูกอำพรางเมื่อมีการลงชื่อและเป็นหนังสือคุณก็ต้องจ่ายเข้าตามสัญญากู้ยืมเงินสรุปคือได้ที่ดินคืนแต่คุณยังต้องจ่ายหนี้ถ้าคุณไม่จ่ายหนี้เขาต้องอ้อมกลับมายึดที่ตรงนี้ไปขายบังคับคดีขายทอดตลาดตามราคาประเมินของกรมที่ดินมันก็วนกลับไปนะฮะแต่ได้ที่คืนแต่ถ้าได้กลับคืนมาแล้วเรามีเงินไปจ่ายปิดจบ นะตรงนี้ก็ได้ที่มาเป็นของเราบริบูรณ์ดีกว่าเราเสียไปแล้วขายฝากหลุดไปแล้วซื้อขายหลุดไปแล้วไม่มีโอกาสได้คืนเลยตรงนี้ก็ยังถือว่ายังดี นอกจากนี้บางคนบอกทำสัญญาซื้อขายเจ้าหนี้มีการเข้าไปทำกินในที่ดินนะบอกว่าเป็นของอั๊วพอจะฟ้องเพิกถอนบอกฉันได้แย่งการครอบครองปรปักษ์เรียบร้อยเจตนายึดถือเพื่อตนกฎหมายได้ไหมไม่ได้นะฮะการที่คุณจะอ้างมาตราหนึ่งสามแปดสองครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของสิบปีคุณถึงจะได้กรรมสิทธิ์แต่ในการที่คุณบอกว่าเป็นการกู้ยืมเงินและมอบที่ให้ทำกินต่างดอกเบี้ย การทำกินต่างดอกเบี้ยกฎหมายถือว่าเป็นการครอบครองแทนครอบครองเพื่อรอให้จ่ายดอกเบี้ยครบจะคืนให้ไม่มีเจตนายึดถือเพื่อตนหนึ่งสามแปดสองบอกว่าต้องครอบครองโดยสงบเปิดเผยเจตนายึดถือเพื่อตนตรงนี้เจ้าหนี้จะไม่มีสิทธิ์อ้างในเรื่องการครอบครองปรปักษ์สู้กับเราได้เลยตรงนี้ให้ฟ้องทำลายและฟ้องขับไล่ออกไปพร้อมกันทีเดียว ในเรื่องนี้มีฎีกานะเป็นฎีกาที่ สองห้าเจ็ดสี่ทับสองห้าห้าหก การที่โจทก์ปล่อยปละละเลยให้ล่วงเวลามานานเกือบยี่สิบปีนับแต่ที่อ้างว่าซื้อที่ดินพิพาทสองแปลงมาจากตอและจำเลยที่หนึ่งโดยไม่ได้จัดให้มีการเปลี่ยนชื่อทางทะเบียนในที่ดินพิพาททั้งสองซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติที่ไม่ดำเนินการปกป้องสิทธิ์ของตนเองเช่นนี้ถือได้ว่าเป็นข้อพิรุธของโจทก์อย่างยิ่งส่อแสดงให้เห็นว่าโจทก์ทราบดีว่าตนมีสิทธิ์เพียงเข้าทำกินในที่ดินพิพาททั้งสองแปลงต่างดอกเบี้ยเท่านั้นการทำสัญญาซื้อขายที่ดินพิพาทตามฟ้องจึงเป็นนิติกรรมอำพรางนิติกรรมการกู้ยืมเงินทำให้นิติกรรมการซื้อขายดังกล่าวตกเป็นโมฆะตามมาตราหนึ่งห้าห้าวรรคแรกและต้องบังคับตามนิติกรรมการกู้ยืมเงิน ที่ถูกอำพรางไว้ตามมาตราหนึ่งห้าห้าวรรคสอง แม้กรณีเช่นนี้จะมิได้มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินเป็นหนังสือแต่อย่างใดลงลายมือชื่อ ต่อและจำเลยที่หนึ่งเป็นสำคัญต่างหากจากสัญญาซื้อขายก็ตามย่อมถือได้ว่าสัญญาซื้อขายที่ดินพิพาทเป็นนิติกรรมสัญญากู้ยืมเงินที่ทำกันไว้เป็นลายลักษณ์อักษรระหว่างตอกับโจทก์จึงมีผลบังคับกันได้การที่ตอและจำเลยที่หนึ่งไม่ได้ขายที่ดินพิพาททั้งสองแปลงให้แก่โจทก์แต่ตอและจำเลยที่หนึ่งกู้เงินไปจากโจทก์และให้โจทก์เข้าทำประโยชน์ในที่ดินพิพาททั้งสองแปลงเป็นการทำกินต่างดอกเบี้ยตอและจำเลยที่หนึ่งไม่ได้สละการครอบครองให้แก่โจทก์แต่อย่างใดแม้นโจทก์จะครอบครองที่ดินพิพาททั้งสองแปลงเป็นระยะเวลานานเท่าใดก็ตามก็ไม่ทำให้โจทก์ได้สิทธิ์หรือได้กรรมสิทธิ์โดยการแย่งการครอบครองเพราะถือว่าโจทก์ครอบครองที่ดินแทนตอหรือทายาทของตอและจำเลยที่หนึ่งอยู่ตลอดไป เห็นไหมก็ต้องถือว่าคุณไปทำสัญญาขายที่ดินให้แต่ความจริงกู้ยืมเงินมอบที่ดินให้แต่ความจริงคือให้ทำกินต่างดอกเบี้ยอย่างนี้ถ้าเราไปตรวจเจอว่าพ่อแม่เรามีการไปหลงถูกเจ้าหนี้บังคับทำสัญญาซื้อขายไปแล้วเจ้าหนี้เข้ายึดครองที่ดินไปแล้วลูกหลานเจอรีบฟ้องเพิกถอนขับไล่ทำลายนิติกรรมได้ทันที